มาอีกแล้ววันนี้ฮอตบ้านๆวันนี้ ไม่มีการหักขาครับรอบนี้คุยกันแล้ว ห้ามหักขา อ้าวเริ่มได้
เอา
เดิน
เอา
เดิน
เอา
เดิน
โอ้ยืม มีจ้าเนี่ย เอา
เดิน เดินแปลว่าเดินนะครับเตาเตาแปลว่าไป
เอา
แล้ว วันนี้จะมายังไงเนาะจานแนบ
ตรงหน้าเนาะ
ไม่มีการหักขาแล้วนะ ไป
เอา
คลิปนี้ก็จะเป็น EP 5 ขอบคุณสำหรับพี่ๆน้องๆที่ติดตามคลิป เล่นฮอตของเราแบบบ้านๆด้วยนะครับ
เอา น้องนี่มัน
เดิน โอ้ยโดนสอง
เอา
ยับเลย เดิน
หมดนี้
เดิน
หกสี่มุ้ย
อ้าวสีฟรี สีฟรีแปลว่ากินฟรีแต่ก็หมากเท่ากัน เต้า
เน้น
เต้า
นะ
เอาละ
โอ
เก้มจะเปลี่ยนหรือเปล่า เกมพลิกหรือเปล่า
โอ้
เอาละ เอาละ
อืม
มาเกมพลิกแล้ว จันแนบ ไป เดิน
เอา
ไป อยู่ๆเกมพลิกเฉยเลย อาเดอร์เดซิออยซีมัน กินแล้ว
มีมันเดาเลย
เกมพลิกได้ไง ซีเด็ด
อ่ะเอาเงียบเขาเอาเอ้
มันจบแล้วคลิปนี้จันแนบ แพ้ได้ไงไม่รู้เกมพลิกทีหลัง ขอบคุณครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ